สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับเกษตรสุวรรณภูมิมาแล้วครับทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิครับผมกล้าพันธ์ทำหน้าที่ครับ เข้าจุดปะทะแล้วนะครับสำหรับพายุทาจิกิเนี่ยนะครับ คาจิกินะฮะซึ่งก็นะอยู่ที่จังหวัดน่านนี่แหละครับนะประเทศไทยหลังจากที่ออกจากเวียดนามออกจากไหหลำจีนด้วยนะแล้วก็มาเวียดนามแล้วก็มาสป.ลาวแล้วก็มาไทยเนี่ยนะครับแต่จุดปะทะเนี่ยผมเองก็ได้สัมภาษณ์กับผู้กูรูทางด้านน้ำนะฮะคุณชวลิตจันทรัตน์เนี่ยนะฮะเมื่อตอนสักบ่าย3 โมงนี่เองเนี่ยฮะบ่าย 2 บ่าย 3เนี่ยก็ปรากฏว่า อยู่จังหวัดน่านแต่ถ้าเทียบกันกับพายุวิภาเนี่ย คาจิกิเนี่ยจะ เหนือขึ้นไปหรือสูงขึ้นไปกว่าพายุวิภาอยู่ในจังหวัดน่านเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผลกระทบเนี่ยทั้งน่านทั้งแพร่ทั้งลำปางนะครับนะลำปางนี่เรียกว่า อพยพกัน เขาเรียกว่ากระทันหันกันเลยทีเดียวเชียงใหม่ด้วยเนี่ยนะ สถานีต่อไประวังเชียงรายนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการวันนี้หรือเบรกที่3เนี่ยผมจะนำมาเสนอกันในคาจิกิเพราะว่ามันก็มีผลกระทบโดยเฉพาะยิ่งภาคการเกษตรของเราสิ่งหนึ่งที่ผมก็รู้สึกเสียดายมากก็คือว่าน้ำเนี่ย มันเยอะขนาดนี้แต่ว่ามันจะต้องไหลทิ้งทะเลหมดเพราะเราไม่ได้มีหลุมบ่อกักเก็บน้ำเราไปหวังพึ่งแต่เขื่อนขนาดใหญ่คงไม่ได้นะมันจะต้องมีขนาดกลางก็สร้างลำบากแล้วเดี๋ยวนี้หรือสร้างไม่ได้เลยขนาดเล็กนี่แหละครับบ้านเมืองก็ มีความหวังว่า จะทำบ่ออย่างเงี้ยให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือตัวเกษตรกร ก็ควรที่จะต้องทำเองนะผมกลับเรียนนะครับ มิติของ ผลผลิตทางด้านการเกษตรที่มีผลิตภัณฑ์ของ TPI ที่เป็นผลิตภัณฑ์ชีวอินทรีย์ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกผลิตภัณฑ์ชีวภาพเนี่ย ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ย ปลายสัปดาห์นี้จริงๆผมไปทำเทปมาตั้งแต่เมื่อวันพุธที่แล้วแล้ว ผมก็รวบรวมแล้วเดี๋ยวเอาปลายสัปดาห์นี้ผมจะมาในรายการสุวรรณภูมิเนี่ยเกษตรสุวรรณภูมิเนี่ย ไปพบกับเกษตรกรรุ่นใหม่ไฟแรงว่ากันอย่างนั้นเนี่ยอายุเพิ่ง30ต้นๆเองนะ แล้วเขาก็นะฮะ เรียกว่า เดิมทีเนี่ยก็คือเป็นช่างปัจจุบันก็ยังเป็นช่างอยู่นะอยู่ที่อำเภอบางจันจังหวัดสิงห์บุรีทำข้าวกข85 15 ไร่ มิติที่เราบอกว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตคุยกันมานานแสนนานนะเจ้าก็เกือบจะ50 ปีแล้วก็ยังไม่ขยับขับเคลื่อนไปไหนเพราะว่าบางทีเกษตรกรเนี่ยไม่ได้มองเห็นอะไรตรงนั้นแหละว่าในสิ่งที่บ้านเมืองพยายามที่บอกลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตก็พูดกันจนเป็นคำขวัญประจำแต่ว่า เขาเรียกว่าบางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่ามันไม่ได้เห็นภาพจริงแต่ วันศุกร์เนี่ยผมจะเอาภาพจริงมาให้ท่านดูว่าเกษตรกรเนี่ยไอ้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตหรือไปมุ่งเน้นว่าไอ้ปลูกไอ้อย่างนี้จะได้ผลผลิตต่อไร่ขนาดนี้เท่าไหร่เนี่ยบางที มันสู้กับคำว่าผลกำไรไม่ได้นะเพราะว่าผมไปนั่งคุยกับเกษตรกรเนี่ยเขาบอกว่ามีคนที่ทำปลูกข้าวเนี่ยแล้วขายไปรุ่นราวคราวเขาหรือก่อนหน้าเขาเล็กน้อยก่อนหน้าเขาเนี่ยขายข้าวราคาดีแล้วก็ได้แสนกว่าบาทนะ เงินที่อินคัมเข้ามาหรือว่าขายข้าวมาในแสนกว่าบาทแต่ลงทุนเท่าไหร่รู้ไหมฮะ ลงทุนไป 90,000 ฮะ ปรากฏว่าได้กำไรเนี่ย 20,000 นิดๆเองนะฮะ แต่ว่านะฮะ เกษตรกรที่ผมไปสัมภาษณ์เนี่ยนะ ปรากฏว่าเขาขายได้แค่ 90,000 นะ แต่ลงทุนโดยการใช้ปุ๋ย TPI ทั้งหมดทั้งมวลเลยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีต่างประเทศเลยนะ 39,000 ไม่ถึง 40,000 นะเพราะฉะนั้นเขาจะได้กำไรนี่นะฮะหน่อๆเลยเกือบ 50,000 นะ ขายได้ 90,000 ได้กำไร 50,000 แต่ขายได้แสนกว่าบาทอีกเจ้าหนึ่งนะฮะ ได้กำไรไม่ถึง 20,000 นะเพราะลงทุนสูงเกินไป มิตินี้ผมก็จะเอามาเป็นโมเดลที่จะบอกกับพี่น้องเกษตรกรว่าท่านยังมีทางออกทางรอดทางเลือกเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ของ TPI นะครับส่วนอีกมิติหนึ่งก็คือเมื่อวานเล่าให้ฟังถึงเรื่องของเกษตรกรผู้เลี้ยงผำ ที่ บางแค ท่านก็เอาผำของท่านที่เลี้ยงโดยหนึ่งก็คือจุลินทรีย์ชาวบ้าน สองก็คือจุลินทรีย์บริษัทเอกชนที่ไม่ใช่ของ TPI นะและสามก็คือจุลินทรีย์ของ ภาครัฐเนี่ยก็คือกระทรวงเกษตรเนี่ยนะฮะ และสี่ก็คือจุลินทรีย์ของ TPI เนี่ยนะครับปุ๋ยม่วงเนี่ยนะครับของ TPI เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่ามิติแห่ง คุณภาพเนี่ยมันชัดเจน เพราะว่าเปอร์เซ็นต์โปรตีนที่ เลี้ยงหรือว่าผำที่เลี้ยงด้วย ปุ๋ยม่วงของ TPI เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนขยับขึ้นมาจาก 20% กลายเป็น 41 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เลี้ยงด้วยจุลินทรีย์อีก 3 กลุ่มเนี่ยนะ ขยับขึ้นมาได้นิดหน่อยอีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ นี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะฮะผมเคยเล่าให้ฟังถึงเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของน้ำนมนะในวัวนมที่มันเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ของยางพาราที่มันเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์แป้งนะฮะของมันสำปะหลังที่เพิ่มขึ้น ความหวานนะค่าความหวานของอ้อยที่มันเพิ่มขึ้นนะ วันนี้เนี่ยมาเจอเรื่องของผำเนี่ยนะเขามหัศจรรย์มากเขาไม่ได้ให้เราไปตรวจให้เขานะเขาแอบเอาไปตรวจเองเกษตรกรแล้วเขาก็บอกมายังพวกเราชาว TPI ที่เอาปุ๋ยไปขายให้เขาได้ว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะบอกว่าโอ้โหนะฮะทางด้านของผลิตภัณฑ์ปุ๋ยม่วงของ TPI เนี่ยมหัศจรรย์มากเลยทำให้เปอร์เซ็นต์โปรตีนของเขาเนี่ยเพิ่มจาก 20 กลายเป็น 41% นั่นคือคุณภาพผลผลิตด้วยจุลินทรีย์ของเรานะฮะเลยอยากจะบอกกับพี่น้องเกษตรกรว่าวันนี้ท่านเลือกเอาผลิตภัณฑ์ของ TPI เป็นทางออกทางรอดทางเลือกของท่านเถอะครับไม่อย่างนั้นแล้วถ้าท่านพบทางตันแล้วเนี่ยมันก็ลำบากละอย่าให้มันถึงทางตันก่อนที่มันจะเกิดความเสียหายใช้ผลิตภัณฑ์ของ TPI ก่อนนะครับเอาละพาท่านไปดูเรื่องราวของปุ๋ยอินทรีย์นำเสนอข้อเท็จจริงให้ท่านได้รับทราบท่านจะได้มีความเข้าใจจริงๆแล้วข้อเท็จจริงของปุ๋ยอินทรีย์คืออย่างนี้ครับปุ๋ยอินทรีย์นั้นไม่ใช่ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายเศษใบไม้ใบหญ้าหรืออุจจาระมนุษย์อย่างที่ชาวไร่ชาวนาคนทั่วไปข้าราชการบางท่านนะครับแม้แต่อาจารย์ในคณะเกษตรศาสตร์ทุกมหาวิทยาลัยเข้าใจผิดฝังลึกในจิตในใจมาตลอดเพราะท่านเหล่านั้นได้รับการโฆษณาชวนเชื่อและตอกย้ำจากเจ้าหน้าที่พ่อค้าปุ๋ยเคมีตลอดทั้งนักวิชาการรับจ้างที่ไม่หวังดีมากว่า 50 ปีความจริงแล้วเนี่ยปุ๋ยคอกมูลสัตว์และอุจจาระหรือต้นไม้ใบหญ้าสิ่งนี้ขีดเส้นใต้นะครับมันเป็นเพียงวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์แต่ยังไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์จึงไม่มีคุณสมบัติของปุ๋ยอินทรีย์เลยก็เหมือนกับหินปูนซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำปูนซีเมนต์ก็จริงแต่ยังไม่ใช่ปูนซีเมนต์เพราะกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์ก็จะต้องเอาหินนั้นมาผ่านกระบวนการที่ใช้ความร้อนสูงมากนะครับถึง 1,250 องศาเซนติเกรดกว่าจะทำเป็นปูนซีเมนต์ได้และในช่างโยธาทั้งหลายในวงการก่อสร้างตลอดทั้งโยธาทั้งหลายไม่เคยมีใครหลงผิดคิดว่าหินปูนนั้นคือปูนซีเมนต์แน่นอนครับไม่เคยมีใครคิดจะเอาหินปูนมาใช้แทนปูนซีเมนต์ได้เพราะมันใช้แทนกันไม่ได้ แต่ในทางการเกษตรและพี่น้องชาวไร่ชาวนาตลอดทั้งนักวิชาการเกษตรยังฝังจิตฝังใจว่ามูลสัตว์ก็ตามใบไม้ใบหญ้าก็ตามเป็นปุ๋ยซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนนั้นไม่อยากที่จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพราะเวลาเอาไปใช้แล้วมันกลับไปอยู่ในขั้นตอนกระบวนการผลิตกล่าวคือเวลาที่เราเอาสารอินทรีย์เช่นใบไม้ใบหญ้าปุ๋ยคอกหรือขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวเนี่ยมาใส่ในต้นไม้มันไม่ทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตเพราะว่า Germination Index หรือดัชนีการงอกและเติบโตของสารอินทรีย์นั้นต่ำมากทำให้พืชนั้นงอกหรือเจริญเติบโตไม่ได้เพราะพืชไม่สามารถดูดสารอาหารมาใช้ได้จนกว่าสารอินทรีย์นั้นจะถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์จนเป็นปุ๋ยอินทรีย์มีสารอาหารที่ดูดซึมโดยพืชและต้นไม้ได้ และนอกจากนี้ในกระบวนการผลิตปุ๋ยเองก็จะเกิดความร้อนขึ้นทั้งยังความเข้มข้นของที่กำลังหมักก็จะสูงขึ้นด้วยจึงทำให้พืชและต้นไม้นั้นสูญเสียน้ำทำให้ใบเหลืองและอาจตายได้และนอกจากนี้ยังอาจจะมีเชื้อโรคมีตัวหนอนมีปรสิตที่เป็นอันตรายกันกับพืชติดไปกับพืชก็ไปเป็นอันตรายกันกับผู้บริโภคแต่หากท่านใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักได้ที่แล้วนี่แหละครับเขาจะมีสารอาหารที่จะทำให้พืชนั้นดูดซึมเข้าไปในลำต้นทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตงอกงามขีดเส้นใต้ว่าดีกว่าปุ๋ยเคมีเสียอีกครับในข้อเท็จจริงแล้วกระบวนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จะต้องเอาสารอินทรีย์ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ยอินทรีย์มาหมักกันกับจุลินทรีย์ที่คัดแล้วนะครับให้มันมาช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ซึ่งต้องใช้เวลาครับอย่างน้อยก็1 เดือนถึง2 เดือนจึงจะได้เป็นปุ๋ยอินทรีย์สมบูรณ์แบบและเมื่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์สมบูรณ์แล้วนั่นแหละครับก็จะสามารถนำมาใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้ผลทันทีเหมือนกับใช้ปุ๋ยเคมีเวลาที่พี่น้องชาวไร่ชาวนาไปหลงเชื่อแล้วก็ฝังจิตฝังใจว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วไม่ได้ผลดีเท่ากับการใช้ปุ๋ยเคมีความเชื่อนี้ทำให้ชาวไร่ชาวนาต้องควักสตังค์เสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีในราคาแพงมากมาใช้ต้นทุนสูงถึงขั้นจะต้องขาดทุนโดยที่นะข้อเท็จจริงแล้วปุ๋ยอินทรีย์ที่ TPI เราผลิตอยู่นั้นเราขายถูกกว่าปุ๋ยเคมีมากครับแต่มีประสิทธิผลความเร็วได้เท่ากันทั้งยังได้ผลดีกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยซ้ำไปเหตุผลเพราะว่าในปุ๋ยอินทรีย์ของเราคือปุ๋ย TPI เนี่ยนะครับมีทั้งธาตุอาหารหลักอาหารรองพร้อมจุลธาตุยังมีจุลินทรีย์มีฮอร์โมนกรดอะมิโนที่เป็นประโยชน์ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืชด้วยส่วนจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยอินทรีย์ก็ยังจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินให้กลายเป็นธาตุอาหารได้เพิ่มขึ้นทั้งธาตุอาหารและฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้ได้ผลผลิตมากขึ้นที่สำคัญคือไม่ทำให้ดินเสียปุ๋ยอินทรีย์ไม่เคยทำให้ดินเสียนะผมจะบอกซะก่อนและนอกจากนั้นยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาฆ่าแมลงซึ่งเป็นอันตรายทั้งกับร่างกายของพี่น้องชาวไร่ชาวนาเองและกับผู้บริโภคเน้นย้ำว่าถ้าจะให้ได้ผลเร็วให้ท่านใช้ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยผงจะได้ผลเร็วแต่ในกรณีใช้ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดเขาจะค่อยๆออกฤทธิ์เช่นเดียวกันกับปุ๋ยเคมีเม็ดแต่จะช้ากว่าปุ๋ยน้ำและปุ๋ยผงนะครับ ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมที่เคารพครับผมจะพาไปดูเรื่องการที่กระทรวงพาณิชย์ไปเร่งเจรจาจะขายข้าวเขาเรียกว่า G2G หรือรัฐต่อรัฐ เป้าหมายปีนี้การขายข้าวสารประเทศไทยตั้งเอาไว้ที่ 7.5 ล้านตันข้าวสารจะได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวมาดูกัน แล้วผมจะได้เรียงเส้นทางพายุคาจิกินะครับซึ่งทำความวินาศสันตโรให้กับเวียดนาม ถึงกับผู้คนล้มตายเลยทีเดียวนะฮะปีนี้เนี่ยเวียดนามเนี่ยเจอพายุเข้ามาแล้วเนี่ย 4-5 ลูกแล้วนะฮะของไทยเนี่ยลูกนี้เป็นลูกที่2ลูกแรกเป็นวิภาลูกนี้คือคาจิกิผมก็จะไล่เรียงให้ฟังเห็นบอกว่ามีถึง7จังหวัดที่ว่าท่วมกันหนักๆเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาตามกันนะครับพักสักครู่ก่อนครับ